เมื่อนายพรานหนุ่มตัดสินใจนอนพักค้างคืนอยู่บนต้นไม้ เบื้องล่างกลับมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายคน มีขนปกคลุมทั่วร่าง มันยืนอยู่ข้างล่างจ้องขึ้นมา และเรียกชื่อของเขา สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Anut อีกแล้วนะคะ วันนี้ Anut ก็หยิบเรื่องราวของนายพรานหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในป่าลึก แต่ว่าชีวิตของเขาต้องเผชิญกับอะไรที่น่ากลัวขนาดไหนนั้น ลองมาฟังดูกันค่ะ
ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดกระดิ่งให้ Anut ด้วยนะคะ
คำเตือนเรื่องนี้เป็นเพียงตำนานขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับนายพรานผู้มากความสามารถในป่าแถบนี้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจคือเรื่องของนายพรานที่ชื่อว่าท่าจู ซึ่งเป็นนายพรานหนุ่มที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ทั่วไป ท่าจูเกิดมาในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าลึก เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการเรียนรู้วิธีการล่าสัตว์และการเอาตัวรอดในป่าจากพ่อของเขา ทาจูมีความสามารถพิเศษในการสังเกตและติดตามร่องรอยของสัตว์ป่า ทั้งยังสามารถเอาตัวรอดได้ในป่าลึก วันหนึ่ง ท่าจูตัดสินใจเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก เขาเตรียมอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆอย่างครบครัน และทุกๆครั้งเขาก็มักจะพาเจ้าเฟิงสุนัขคู่ใจไปเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่เสมอ แต่ว่าครั้งนี้เจ้าเฟิงมันมีอาการป่วย เขาก็เลยตัดสินใจจะเดินทางเข้าป่าแต่เพียงลำพัง เมื่อเดินทางเข้ามาถึงในป่า ลาภก็ลอยเข้ามาหาเขา ท่าจูได้พบกับแรดตัวใหญ่ที่มีนออันงดงาม เขาตัดสินใจที่จะล่าแรดตัวนี้เพื่อนำไปขาย ท่าจูได้ติดตามแรดตัวนั้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้พบกับแรดในป่าทึบ ท่าจูจึงเตรียมอาวุธและเริ่มต้นการล่า การล่าแรดไม่ใช่เรื่องง่าย แรดเป็นสัตว์ที่มีพลังและสามารถต่อสู้กลับได้อย่างรุนแรง ท่าจูต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการต่อสู้กับแรดตัวนี้ หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือด เขาก็ยิงโดนแรดตัวนั้น แต่ไม่โดนจุดสำคัญ แรดตัวนั้นได้มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทึบ ด้วยความเสียดาย นายพรานท่าจูจึงตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึก เพื่อตามล่าแรดตัวนั้นให้ได้ เมื่อเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เขาพบกับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้าย และภูมิประเทศที่ยากลำบาก แต่ด้วยความชำนาญและความกล้าหาญ นายพรานท่าจูสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เรื่อยๆ และแล้วเมื่อความมืดเริ่มปกคลุมป่าลึก นายพรานท่าจูรู้สึกว่าการเดินทางต่อไปในเวลากลางคืนอาจเป็นอันตรายเกินไป เขาจึงตัดสินใจเลือกต้นไม้ต้นใหญ่ และพักค้างคืนบนต้นไม้ต้นนั้น เพื่อเลี่ยงพวกสัตว์ร้ายที่อาจออกหากินในช่วงเวลาตอนกลางคืน ท่าจูเลือกกิ่งไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ปีนขึ้นไป เขาสร้างที่พักชั่วคราวด้วยกิ่งไม้และใบไม้ เขานั่งลงและมองดูดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับผ่านช่องว่างของใบไม้ ความเงียบสงัดของป่าลึกในค่ำคืนนี้ มันทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เพราะด้วยปกติแล้วจะต้องมีเสียงสัตว์ร้องโต้ตอบในเวลากลางคืนเป็นระยะระยะ ในขณะที่เขาพยายามหลับตาลง นายพรานท่าจูได้ยินเสียงกรอบแกรบจากด้านล่าง เขามองลงไปและเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายคน มันเงยหน้าขึ้นมาและเรียกชื่อของเขา นายพรานท่าจูรู้สึกตกใจและสงสัยว่าใครหรืออะไรกันแน่ที่รู้จักชื่อของเขา เขาตัดสินใจไม่ตอบและเฝ้าดูสิ่งมีชีวิตนั้นอย่างระมัดระวัง และเมื่อเขาไม่ตอบ สิ่งมีชีวิตนั้นก็เริ่มแสดงท่าทีดุร้ายและมุ่งจะขึ้นมาทำร้ายเขา โชคดีที่สิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถปีนต้นไม้ขึ้นมาได้ นายพรานท่าจูจึงปลอดภัยจากการถูกทำร้าย เขานั่งอยู่บนกิ่งไม้และเฝ้าดูสิ่งมีชีวิตนั้นเดินวนเวียนอยู่ด้านล่าง มันพยายามกระโดดขึ้นมาหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ นายพรานท่าจูรู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงระมัดระวัง เขาตัดสินใจเฝ้าระวังตลอดทั้งคืน เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะไม่สามารถขึ้นมาทำร้ายเขาได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อแสงแรกของวันใหม่ส่องผ่านใบไม้ นายพรานท่าจูเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนั้นได้หายไปแล้ว เขารู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตรอด หลังจากที่เขารอดตายอย่างหวุดหวิดจากสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเมื่อคืนนั้น มันก็ทำให้เขารู้สึกสับสนอยู่ในใจ แวบหนึ่งเขาก็รู้สึกอยากถอยกลับบ้าน เพราะเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย แต่อีกใจหนึ่ง ความโลภก็เข้ามาครอบงำ เขารู้สึกเสียดายนอของแรดตัวนั้นที่สวยงามและอาจจะเป็นลาภก้อนโต นายพรานท่าจูหยุดคิดและพิจารณาถึงเหตุผลที่เขาออกเดินทางมาในครั้งนี้ เขารู้ว่าการจับแรดตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ และเขาไม่อยากทิ้งมันไป ความโลภที่เกิดขึ้นในใจทำให้เขารู้สึกว่าการจับแรดตัวนั้นและนำเอานอของมันกลับไปขาย อาจนำมาซึ่งชื่อเสียงและทรัพย์สิน โดยความมุ่งมั่นและความโลภที่ผสมผสานกัน นายพรานท่าจูจึงตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไป เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้อาจเต็มไปด้วยอันตราย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการจับแรด และอาจจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ตลอดทั้งวัน นายพรานท่าจูก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายดังเช่นเดิม ทั้งเนินเขาสูงชันทำให้ยากลำบากในการติดตาม และยังจะมีพวกสัตว์มีพิษที่ดุร้ายต่างๆอีก แต่ด้วยความชำนาญและความกล้าหาญ เขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้อีกวันหนึ่ง ในที่สุด เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน นายพรานท่าจูก็พบแรดที่บาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันนอนหายใจหอบด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าในสายตาของนายพรานท่าจู จะรู้สึกโลภและต้องการนอแรดที่มีมูลค่าสูง แต่บางอย่างได้ดลใจให้เขาเลือกที่จะช่วยเหลือแรดตัวนั้นแทน อาจเป็นเพราะว่าเขาได้ติดตามแรดตัวนี้มาตั้งไกล และมันใช้ระยะเวลานาน ก็เลยทำให้เขารู้สึกผูกพันกับแรดตัวนี้แทน เขาใช้ความรู้ทางการแพทย์พื้นบ้านในการรักษาแรดตัวนั้น ค่อยๆทำให้มันสงบลงและลดความเจ็บปวด ในขณะที่เขากำลังดูแลแรด นายพรานท่าจูรู้สึกถึงความสุขและความพึงพอใจที่ได้ช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือ เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับผลตอบแทนทางวัตถุ แต่เขาก็ได้รับความสุขทางใจที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มจะตกดิน นายพรานท่าจูก็หาที่พักค้างคืนบนต้นไม้อีกครั้ง หลังจากที่เขาปล่อยแรดตัวนั้นไป เขารู้สึกเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อน เมื่อเขาหลับตาลงสักพัก ก็มีเสียงแปลกประหลาดบางอย่างดังขึ้นมาจากเบื้องล่าง เขาจึงรีบส่องไฟลงไป และใช่แล้วมันก็คือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ตัวเมื่อคืน เขี้ยวของมันคมยาว ตาของมันก็ถลนออกมา มีขนปกคลุมทั่วร่างกายของมัน คืนนี้มันไม่ได้เรียกชื่อเขาแต่อย่างใด แต่มันกลับแสดงท่าทีที่ดุร้าย มันตะเกียกตะกายและพยายามที่จะกระโจนขึ้นมานายพรานท่าจูรู้สึกได้ถึงความอันตรายที่ใกล้เข้ามา ฉับพลัน เขาจึงตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมา และพยายามเล็งให้แม่น และยิงมัน
ท่าจูหายใจหอบด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เขารู้สึกโล่งใจที่สามารถป้องกันตัวเองไว้ได้ แต่ก็ยังคงระมัดระวังตัวเองตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อแสงแรกของวันใหม่ส่องผ่านใบไม้ นายพรานท่าจูเห็นว่ามีศพเสือสมิงตัวใหญ่นอนอยู่เบื้องล่าง เขี้ยวของเสือสมิงมีมูลค่ามากทีเดียว เขาจึงตัดสินใจนำเขี้ยวของเสือสมิงกลับบ้านมาขาย เป็นลาภก้อนใหญ่แก่เขา แต่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำให้นายพรานท่าจูรู้สึกได้ถึงความอันตราย และความไม่แน่นอนของป่าแถบนั้น เขาตัดสินใจไม่ออกล่าสัตว์ในป่าแถบนั้นอีกเลย และเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านแทน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของวันนี้ ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบนะคะ ได้โปรดกดตามกดกระดิ่ง และถ้าเกิดอยากฟังเรื่องไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างให้ Anut ด้วยนะคะ เดี๋ยว Anut จะได้จับมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ